สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะไปเที่ยวในเมืองกันนะคะ วันนี้แดดดีก็เลยพาทุกคนไปเที่ยวในเมืองกันนะคะ ไปดูดอกไม้สวยๆกันนะคะ ไปกันเลยจ้า
นี่นะคะ ดอกไม้สวยมาก แล้ววันนี้ก็ดีมากเลยไม่มีคนนะคะ เงียบ สงบนะคะ ได้โอกาสของเราสำหรับทำ วิดีโอนะคะ เขาทำแบบว่าสวยงามมากเลยนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นโบสถ์นะคะ โบสถ์เก่าแก่นะคะ สวยงามมากๆนะคะ ก็จะมีเสียงลมนิดนึงนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นทะเลนะคะ ฝั่งตรงนู้นนะคะ โอ้ มีผึ้งเต็มเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ เริ่มเข้าหน้าร้อนแล้ว แล้วก็มีดอกไม้ นะคะ ดอกไม้ก็เริ่มออกดอกนะคะ เขาตกแต่งได้สวยงามมาก ดูค่ะ นี่ ตัดเป็นกลมๆเนาะ สวยมาก ก็มีคนมาถ่ายรูปด้วยนะ ให้ดูแบบว่าใกล้ๆดีกว่า ใกล้ดอกไม้ เสียงดังนิดนึงนะคะ แต่ว่าต้องระวังมิ่มนะคะ ผึ้งเนาะ ตัวผึ้งอ่ะ มีตัวผึ้งเต็มเลยนะคะ มาแบบว่าเกสรดอกไม้นะคะ สวยมาก เป็นยังไงมั่งคะทุกคน สวยงามไหมคะ ตกแต่งได้สวยงามมากๆเลยนะคะ โอ้ ไม่ค่อยมี ไอ้นี่ เริ่มไม่มีแดดแล้ว ดูค่ะ บรรยากาศสวยมาก แล้วดูด้านหลัง จิ้ง ดอกไม้ของเรานะคะ เป็นไง <laughs> เป็นไง เป็นไง ต้องใส่ไอ้ตัวนี้เพราะว่าลมมันแรงนะคะ เพราะว่าอีกฝั่งเป็น ทะเลนะคะ ฝั่งนู้นเป็นทะเล แล้วก็มีเสียงรถวิ่งผ่านตลอดเลยนะคะ นี่ นี่ เป็นไงคะ ตอนนี้ เป็นยังไงเอ่ย แสงแดดเริ่มไม่มีแล้ว สวยงามมากเลยนะคะ นี่ ช่วงวันจันทร์คนจะเยอะกว่านะคะ วันนี้ไม่มีคนนะคะ วันนี้วันอังคารเขาทำงานกันนะคะ วันนี้เราก็เลย ได้โอกาสมาถ่ายวิดีโอสวยๆนะคะ ให้ทุกคนได้ดูนะคะ แล้วตอนนี้เราก็ จะเดินกลับไปที่รถนะคะ เพราะว่าตอนที่เราเดินมานู่นไกลมาก ตรงนี้เขาจะมีน้ำพุด้วยนะ แต่ว่าวันนี้ไม่เปิดนะคะ ก่อนที่ดี เฮ้จ้า นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นตึกเก่าแก่นะคะ สวยมาก นี่ดูส่วนด้านหลังป้ายนะคะ มา ปังมานะคะ ก็จะมีดอกไม้สวยๆ ดอกกุหลาบสวยมาก สวยมาก เขาปลูกเอาไว้ <laughs> แล้วเราก็อยากมาถ่ายรูปแบบว่าใกล้ๆ ให้เห็นแบบว่า โอ้ย สวยงามมากเลยนะคะ ดูสิ ดูค่ะ สวยงามมาก เป็นสวนที่แบบว่าปลูกยาวๆไป เขาทำแบบว่ายาวมาก ดูเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวเหยียบเข้าไปเหยียบไม่ได้นะคะ เดี๋ยวตำรวจจับนะคะ เขาไม่ให้เข้าไปข้างในนะ เราก็เลยถ่ายแบบว่าข้างนอกดีกว่า สวยมาก โอ้ ดูข้างนี้สวยมาก ดูค่ะ นี่ ให้ดูอีกด้านนะคะ ถ่ายเลย สวยงาม สวยงามมาก ดูงานอาร์ตค่ะ สวยงามมากเลย นี่แอบมาเดินเล่นใช่ไหม ฮะ อยู่ใกล้ทะเลแล้วออกมาเดินเล่น ข้ามฝั่งมาได้ยังไง ฝั่งโน้นมีรถวิ่งตั้งเยอะ เดี๋ยว ค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ ฝั่งตรงข้ามตรงนู้นจะเป็นทะเลนะคะ เมื่อกี้สงสัยนกเป็ดน้ำมันเดินข้ามมา เดินข้ามมาได้ยังไง รถวิ่งตั้งเยอะ ดูค่ะ โอ้ ลุก ดูจ้ะ อันนี้มันเป็น เขาก่อกำแพงสูงมาก ดู สูงมากๆ โน่นนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นในเมือง วิวสวยมาก อันนี้เป็นสวนสาธารณะนะคะ ร่มรื่นมากเลย นั่งพักค่ะ เดินมาเหนื่อยแล้วนะคะ ยังไม่ถึงรถเลย อันนี้ก็เป็นโบสถ์นะคะ เก่าแก่สวยมาก ดูค่ะ สวยงามมากๆ โอ้อันนี้เป็นบ้านเรือนเขา สวยงามมากเลยนะคะ เมื่อกี้แวะไปกินข้าวมานะคะ ตอนนี้อิ่มแล้ว เราก็จะเดินมาที่รถนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศตรงนี้ นี่ สวยงามมาก เดี๋ยวให้ดูส้มนะคะ ดูส้ม บรรยากาศ สวยมากเลยนะคะ
จ้าตอนนี้นะคะเราก็กลับกันแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมวิดีโอนะคะ ถ้าชอบวิดีโอก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ